สวัสดีจ้า มาเจอกันกับป้าโบเอสโคล่านะจ๊ะ บอกเลยใครเข้ามาเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามช่องป้าโบเอสโคล่าไว้ด้วยจ้ะ มาเจอกันกับเกมนี้นะจ๊ะ คริปโตคริปโตเป็นโรคฉี่หนูไม่ใช่ Crypto Gold เคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะจ๊ะ ซึ่งรอบนี้นะป้าบอกเลยว่าป้าจะมาเล่นแบบทุนน้อย น้อยแบบน้อย น้อยโคตรน้อยเลยเนี่ยน้อย600อ่ะ ป้าบอกเลยว่าน้อยจริงจัง แล้วก็เดี๋ยวจะมาปั่นจะหาว่าป้าชอบแบบลงทุนเยอะอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยจ้ามาเล่นให้ดูว่าทุนน้อยจะเป็นยังไง bet ป้าก็จะไปอยู่ที่ประมาณ เอาน้อย น้อยเลย เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ ลงทุนหมดตัวอะ12ป่ะ bet 12คูณไปหมุนไป50รอบ มากันแบบน้อยๆเลย ดูสิว่าเราจะเป็นพี่น้อยพลั่งพลูหรือเปล่า วันนี้เนี่ย ถ้าป้าเริ่มน้อยแบบนี้นะ600จะขอ1,000ก็น้อยไปขอ 2,000 ละกัน เอาสัก 2,000 กำลังดี เอาเป็นราคาแบบค่าน้ำค่าไฟ ค่าไฟไม่รู้จะพอหรือเปล่าของทุกวันนี้ เพราะค่าไฟแพงมาก อากาศก็ยิ่งร้อน ค่าไฟก็ยิ่งแพง มา หมุนกันมาเรื่อยเปื่อย คือพอเล่นน้อยเนี่ยเห็นไหมเลขก็จะดูน่ารักจุกจิก เลขก็จะดูมาแบบ จุกจิกน่ารัก แต่ก็โอเค เพราะว่าวันนี้ป้าจะลองมาปั่นแบบทุนน้อยๆให้ดูเลย ว่าจะได้กันประมาณไหน กับ Crypto Gold อวายเขาก็มาดีอยู่ นี่ไง ไปไปมามา แค่นี้ แค่เริ่มต้น ป้าบอกเลยว่า ได้มาแล้วครึ่งหนึ่งจ้ะ ทุนของเรานั้นคืนมาแล้วจ้ะครึ่งหนึ่งจ้ะ เอาจริงๆนี่ เรียกว่าที่ลงทุนไปอ่ะ ได้ทุนกลับมาแล้วนะ ได้ทุนกลับมาแล้ว ชิลแล้ว ป้าบอกแล้วว่าหลักของป้าจะทุนมากจะทุนน้อยอ่ะ มันก็คือได้อยู่ดี วันนี้บอกแล้วว่ากำไรขอแค่3เท่านะ สัก 2,000 เดี๋ยวป้าก็จะหยุดอะไรแบบนี้ ไปเลยจ้ะ ไปเรื่อยๆเลยจ้ะ บอกเลยว่าอาจจะได้เป็น วันนี้ก็คือได้เงินไปเป็นค่าโทรศัพท์ นะ เป็นค่าโทรศัพท์ไปต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยขำๆ ไปเปย์ค่าโทรศัพท์ให้ผู้บ้าง จากที่เคยพาผู้ไปเที่ยวเคยเปย์ผู้ไปเรื่อยเปื่อย คราวนี้ก็ไปจ่ายค่าโทรศัพท์อะไรบ้าง ว่ากันไป และยังไงก่อนนี่เหลืออีก17รอบ แต่จริงๆอ่ะ ตรงนี้ก็คือป้าได้ทุนมาเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อนข้างจะชิล แต่กำไรมันอาจจะแบบกำไรมันจะมีให้ป้าหรือเปล่านะ เหลืออีก15-16รอบ และยังไงดี จะได้หรือเปล่า ดูกัน ซึ่งแหมแต่เลขมันมาแบบ ทุกคนถ้าเล่นไปด้วยความที่ทุนน้อยเนี่ย เลขมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ด้วยเกมเขาก็จะมีความแบบเนี่ยให้มาเรื่อยๆ หมุนไปถึง100ก็มีหมุนไปแบบนิดนิดนึง ก็ได้อยู่ เรียกว่ามากันแบบ ตามทุนเรา แต่ก็ไม่น่าเกลียด เพราะว่าตอนนี้อย่างที่ป้าบอกไปว่าทุนป้าได้คืนมาแล้ว ชิลเลย ตอนนี้ก็คือชิลไปเลยจ้ะ มาจ้ะวายมาจ้ะพ่อหนุ่มวิศวกรคนนั้นน่ะฮัลโหล ขอแอลเอิญหน่อยระหว่างว่างระหว่างรอ ยังไงจ๊ะแอบพ่อหนุ่มหายไปไวเหลือเกิน แอบเห็น free spin เล็กๆด้วย แต่ไม่อยู่ให้ป้าจ้ะ แฮ่ อ่ะ มา ยังไงดี เหลืออีก3รอบสุดท้าย อีก3รอบสุดท้าย ป้าได้กลับมามันดูไม่ค่อยต่างจากเริ่มเลย คือป้าก็ได้ทุนอยู่เท่าเดิม กำไรมันน้อยเกินไป ป้าว่า ยังไงดีอะ ให้เขา จบมา กำไรเราอยู่ได้ประมาณนี้ เขาไหลต่อนะเขามีความไหลต่อให้ป้าอยู่นะ แตกแล้วเขาไหลต่อไงเกมเนี้ยก็ยังตุ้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 งมาต่อเลยเปื่อย เอานี่ไง ไปไปมานี่ป้าได้พันอยู่นะตอนแรกก็คิดว่าจะเกลือแต่ก็เรียกว่าได้กำไรอยู่นี่ไงมา big win พอเกมมันแตกต่อมันก็เลยมาเรื่อยๆแบบนี้แหละค่อนข้างจะดีอยู่จ้ะแต่ป้าบอกเลยว่า เนี่ยเราพอจะมีทุนหนาขึ้นอันนี้เรียกว่าหนาขึ้นป้าว่าป้าซื้อ feature buy ดีกว่ามันคันมือน่ะ มันคันมือ feature buy เขาอะเริ่มก็มี feature buy แบบราคาไม่แพงเนาะอยู่ที่900ก็กำลังดีก็เริ่มไปเลยให้เขาหมุนไปเลยจ้ะ ดูไปเลยว่า feature buy รอบนี้จะให้อะไรกับป้าได้บ้าง ถือว่าโอเคอยู่ feature buy 900น่ารักกรุบกริบเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะไม่อยากเสี่ยงไม่อยากเสี่ยงสูงก็ลงทุนน้อยนี่ไงมันก็ได้อยู่นะ มี feature buy สำหรับคนที่แบบ ไม่ได้อยากถุงถังขนาดแบบ 2,000 3,000 900 ก็มี แล้วก็ไปแบบตาละ12 บาทน่ารัก ยังไงก่อน เหลืออีก7รอบตอนนี้ big win มาแล้วนะ big win เขามาแล้ว อ่ะ ยังไงต่อ mega win ก็มาแล้ว เขาก็ไปเรื่อยเปื่อยเลย เนี่ย มาแล้วจ้ะอันนี้คือเรียกว่า เราได้ทุนกลับมาแล้วเกินครึ่งแล้วเนี่ยอ่ะ500เนี่ย เกินครึ่งแล้ว ชิลแล้วสบายแล้วต่อไปนี้ เนี่ยมาเรื่อยเปื่อยเลย feature buy ก็จะดีแบบนี้ ทุกผู้ทุกคน ป้าก็แอบชอบความมี feature buy อยู่นะหมุนมือเนี่ยบางทีมันจะแบบมันเมื่อยไง มันเมื่อยมันการรอมันกว่าจะมากว่าจะอะไรแต่พอมี feature buy มันก็จะ ดีงามกันไปประมาณนี้เนี่ยเขาก็คูณ11อะไรไปไม่น้อยนะเอาคูณ12ไปแล้วจ้า นี่ไงป้าบอกแล้วว่าทุนป้าได้คืนมาเรียบร้อยแล้ว ชิล ต่อไปนี้ก็คือกำไรทั้งนั้น ทุนป้ามาเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกนะจ๊ะว่าจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นทริคส่วนตัวของป้านะ ในส่วนตัวป้ารู้สึกว่าป้าหมุน feature buy เนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อตอนกลางวัน แล้วมันค่อนข้างจะดี จริงๆอันนี้จริงๆอ่ะ big win มา big win มาเรียบร้อย ยังไงก่อน mega win ให้ป้ามาเลย แหมเลขมันน้อยแต่ว่ามันก็มีความกรุ้งกริ้งอยู่นะจ๊ะ super mega win มา โอ้โหโอ้โห ยังไงก่อนยังไงก่อนมาแวว มาแววมาแววป้าบอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยป้าอยากจะกำเงิน 2,000 ขำๆมันต้องได้มันต้องได้ปูปูปูมาเลย เรียบร้อยนะจ๊ะบอกเลยว่าวันนี้ได้แน่นอน 2,000 เนี่ย เห็นเลยเห็นแล้วยังคูณ18อยู่ตอนนี้ ยังคูณ18ไปอยู่เพราะเรายังเหลืออีกเนี่ย free spin อีกตั้ง2รอบ ก็คือลดอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะกับ Crypto Gold นะจ๊ะเกมนี้ถือว่า ลงทุนน้อยแต่ก็ยังได้อะไรมาอยู่หมุนกันไปแบบขำๆอย่างที่ป้าบอกไงว่าขอค่าน้ำค่าไฟแบบขำๆพอสัก 2,000 อะไรก็กำลังดี มาเรียบร้อยแล้วคูณให้เยอะมากนี่คูณให้เยอะมากเนี่ยคูณ23ไปแล้ว ก็คือถึงเลขจะน้อยแต่นางคูณเยอะเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ happy ไง มาจาก big win มาแล้วจ้ะ ตัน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  big win และจบเกมมา ป้าบอกเลยว่า ได้อยู่แล้วจ้ะจากที่ total win ทั้งหมดเนี่ย 2,000 สบายสบายเลยใครที่บอกว่าดูแล้วไม่ยากนะจ๊ะก็ใครที่อยากจะเอาไปลองเป็นทริคขำๆก็ลองไปกันดูนะจ๊ะที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกับช่องป้าโบเอสโคล่าไว้ด้วยจ้ะคลิปหน้าป้าจะพาไปเล่นเกมอะไรอย่าลืมติดตามกันนะ